นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อฝน นะครับ ฝนนี่เป็นเด็กสาวแล้วล่ะ เธอเรียนจบแล้วแล้วก็รับราชการอยู่ที่อำเภอแห่งหนึ่ง ฝนนี่เป็นคนขี้เหร่ไม่สวยอ่ะอ้วนทั้งอ้วนทั้งดำ ผมหยิกหน้าตาดูมันเยิ้มสิวก็ขึ้นทั่วหน้าเลยเป็นตุ่มดำตุ่มแดงยังกับอีสุกอีใส บางคนก็แอบเรียกเธอว่าอุทัยเทวีหรือว่าคังคกนั่นเอง แต่ว่าฝนนี่โชคดีที่เกิดมาเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ที่มีตังค์ พ่อแม่รักเอาใจทุกอย่าง แต่ฝนก็ขาดผู้ชายที่จะมาเป็นแฟนเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นๆ ฝนไม่เคยแต่งหน้าทาปาก เพราะแต่งแล้วมันเหมือนละครลิง ฝนก็ได้แต่ทาแป้งเด็กหวีผมแล้วก็มัดรวบเอาไว้ข้างหลัง แต่ถึงฝนจะไม่สวยแต่ฝนก็มีอัธยาศัยดี พูดเสียงเพราะถ้าไม่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียงนี่นางเอกชัดๆเลย เพื่อนสนิทก็มีหลายคน แล้วคนที่ว่าสนิทมากก็คือติ๊กสนิทมากที่สุดติ๊กน่ะสวยสดใส แล้วก็มีแฟน ชื่อเล่นๆชื่อว่านายชาย เป็นปลัดอยู่ที่อำเภอ ปลัดชายนี่เป็นคนหล่อหน้าตาดี ฝนเองก็แอบชอบชายอยู่เหมือนกัน ไอ้ที่เลือกจะสนิทกับติ๊กก็เพราะว่าฝนนี่อยากจะอยู่ใกล้ชายเวลาพักเที่ยงก็จะไปกินข้าวด้วยกัน ฝนน่ะอดอิจฉาติ๊กไม่ได้ ยิ่งติ๊กบอกว่าปลายปีหน้าก็จะแต่งงานกัน มันก็ทำให้ฝนช้ำใจไม่น้อย ฝนก็มักจะนั่งเมอตอนวันหยุดอยู่กับบ้าน แม่ก็ถามว่าเป็นอะไร เธอก็บอกว่าหนูเบื่อตัวหนูเองอะแม่ ทำไมหนูจะต้องเกิดมาขี้เหร่ขนาดเนี้ยชาติเนี้ยคงจะหาผัวไม่ได้หรอก ฝนว่าอย่างนั้น พ่อได้ยินก็สงสารลูกสาวเพราะว่าฝนนี่หน้าตาเหมือนพ่อเลย ขี้เหร่ เอาอย่างนี้นะลูก ลาออกจากงานเลยเดี๋ยวพ่อจะให้ลูกไปแปลงโฉมที่เมืองนอก เอาพี่เลี้ยงไปเป็นเพื่อน ลดหุ่นยืดผมผ่าตัดทำศัลยกรรมใบหน้า เพราะว่าฝนน่ะ ตัวสูงอยู่แล้วลดหุ่นก็ใช้ได้ ผิวพรรณสมัยนี้เขามีสารฉีดให้ขาวได้มีคอลลาเจนช่วยเรื่องผิวเรื่องสิวนี่เขามีฮอร์โมนให้กิน ยุคนี้มีเงินสักอย่างก็สวยได้หมดนะกี่ล้านก็ช่างเพื่อความสุขของลูกพ่อให้ได้ พ่อว่าอย่างนั้น พ่อของฝนนี่เป็นพ่อค้าใหญ่ฐานะดี แม่ก็มีร้านกระเป๋านำเข้ายี่ห้อดัง ตกลงฝนก็ตัดสินใจทำตามที่พ่อบอก แม่ก็อดที่จะห่วงฝนไม่ได้พ่อก็ปลอบใจว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้หมอเขาเก่งไม่ต้องห่วงหรอก ช่วงที่ฝนรอผ่าตัด พ่อกับแม่ก็โทรหาตลอดได้เห็นหน้ากัน พ่อแม่คอยให้กำลังใจฝนเต็มที่ ฝนต้องไปทุบโหนกแก้มเสริมคางเสริมจมูกกรีดตาสองชั้น เย็บปากให้เป็นปากกระจับถอนฟันหน้าใส่ฟันให้ที่ยึดติดรากฟัน เลเซอร์ผิวหน้าควบคุมอาหาร ฝนนี่เจ็บมากแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ต้องผ่าตัดหน้าอกปรับเสริมให้ดูดีต้องพันหน้าอยู่นานจนทุกอย่างแลดูเข้าที่ แล้วก็ต้องออกกำลังกาย หลายเดือนที่อยู่ต่างแดนฝนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากผมหยิกก็กลายเป็นสาวผมยาวตรงน้ำหนักหายไปหลายกิโลจนเอวคอดกิ่ว ฝนต้องอดอาหารหวานมันที่ตัวเคยชอบ วันที่ฝนได้ดูกระจกวันแรกนี่ฝนจำตัวเองแทบจะไม่ได้ โอ้โหนี่เราสวยขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ ถึงวันที่ฝนบินกลับพ่อแม่ก็ไปรับที่สนามบินทุกคนจำฝนแทบไม่ได้ ฝนสวยมากพ่อกับแม่ปลื้มจนน้ำตาไหล แม่บอกว่าต่อไปต้องกินผักผลไม้เยอะๆพวกของหวานพวกข้าวนี่ต้องกินให้น้อยที่สุด คนเราได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่างนะลูกเอ้ยถ้าอยากจะสวยต้องอดทน ฝนก็รับปากเพราะไม่อยากกลับไปขี้เรอีก แม่ก็จ้างช่างให้มาสอนฝนแต่งหน้า วันหนึ่งฝนก็ขับรถมาจอดใกล้ๆรถของปลัดชายตอนใกล้เลิกงาน ปลัดชายเดินมาขึ้นรถก็เห็นสาวหุ่นดียืนอยู่ไม่ห่าง ปลัดก็ยิ้มให้ฝนโดยที่ปลัดเองก็จำไม่ได้ ฝนก็ยิ้มให้ ฝนขับรถมายืนแถวนี้2-3 วันนะจนวันนี้ปลัดชายก็ถามว่ามารอใครเหรอครับ ก็เห็นคนทำงานที่นี่มีแต่คนหล่อๆก็เลยมาแอบดูอะค่ะ ชายก็หัวเราะแหมใครน่าจะหล่อขนาดนั้นเจียว ฝนก็ยิ้ม นี่ถามจริงๆชายจำฝนไม่ได้เหรอ ก็ฝนเพื่อนติ๊กเพื่อนชายไงล่ะเราไปแปลงโฉมมา โอ้จริงเหรอ โอ้นะฝนจริงๆนั่นแหละโอ้โหสวยได้ขนาดนี้เชียวเหรอมีหน้าล่ะเสียงคุ้นๆแล้วนี่ติ๊กเขารู้เรื่องหรือยังอ่ะยังหรอกชายห้ามบอกใครนะ นี่วันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นด้วยกันนะฝนอยากจะกินข้าวกับชายไปด้วยกันนะ เดี๋ยวฝนจะขับนำหน้า เสร็จแล้วฝนก็พาเข้าร้านหรูบรรยากาศดีดื่มไวน์ราคาแพง ชายก็เกิดความหลงไหลในความโก้หรูและความสวยของฝน ลืมฝนคนที่ขี้เหร่ซะหมดสิ้นเลยทีเดียว ตอนนี้ฝนสวยกว่าติ๊กแล้ว ทำให้ปลัดชายเริ่มจะตีตัวออกห่างจากติ๊กไม่ค่อยชวนติ๊กไปกินข้าวเย็นในวันศุกร์ตอนเย็น ฝนก็แอบนัดแนะชายทุกเย็นยิ่งวันหยุดก็ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆติ๊กโทรตามหาหรือว่าไลน์ชายก็ไม่รับ ติ๊กกลัดกลุ้มขับรถมาหาชายที่บ้านรถอยู่แต่ชายไม่อยู่ พ่อแม่ของชายก็บอกว่าออกไปกับเพื่อนตั้งแต่ 5:30ไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนเห็นว่าจะไปหาดเจ้ากัน ติ๊กได้ยินก็รีบเหยียบรถไปหาดเจ้าสำราญ เดินหาจนทั่วก็ไปเจอชายเดินควงกับสาวสวยเนื้อตัวเปียกเตรียมจะไปอาบน้ำจืดกัน ติ๊กก็ตรงเข้ากระชากแขนปลัดหนุ่ม ชายทำไมทำแบบนี้ติ๊กโทรไปก็ไม่รับเสร็จแล้วชายมาเที่ยวกับผู้หญิงอื่นแบบนี้ได้ไงอ่ะชายนอกใจติ๊กเหรอ โอ้ยจะใช้คำว่านอกใจได้ไงติ๊กเรายังไม่ได้มีอะไรกัน แต่เรารักกันนะ เฮ้ยรักได้ก็เลิกได้ ในเวลานั้นฝนก็ยืนเกาะแขนชายยิ้มเยาะติ๊กที่ยืนร้องไห้ เสร็จแล้วชายก็พาฝนไปอาบน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้าติ๊กก็ยังรออยู่หน้าห้องน้ำ ชายกับฝนออกมาติ๊กก็ถามนี่ตกลงชายจะเลิกกับติ๊กใช่ไหม ก็จะเอาอย่างนั้นก็ได้ ไม่นะชายติ๊กอายเพื่อนที่ทำงานเรารักกันมา2 ปีแล้วนะ เพียงแค่2 อาทิตย์ในชายเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เชียวเหรอ อีเนี่ยมันเป็นใครอ่ะมันหน้าด้านมาแย่งแฟนคนอื่นได้ไงอ่ะ เขาไม่ได้แย่งอ่ะแต่ว่าชายชอบเขาเองฝนก็บอกว่าติ๊ก ติ๊กจำฝนไม่ได้เหรอ ตอนนี้ฝนสวยแล้วมันก็ไม่แปลกหรอกที่ชายเขาจะหันมาชอบฝน ฮะ ติ๊กจำเสียงได้ นี่ฝนไปทำศัลยกรรมมาเหรอ นี่ฝนทำกระติกได้ลงคอเลยเหรอ เราเป็นเพื่อนรักกันนะ ฝนก็ยักไหล่ยิ้มเยาะฝนก็ฉุดชาย ชายกลับกันเถอะ ฉันขอแช่งแกอีฝนขอให้แกเกิดมาขี้เรทุกชาติให้แกช้ำใจยิ่งกว่าฉันเป็นหลายร้อยเท่า ติ๊กน่ะปาดน้ำตาตัดใจ อ่ะเมื่อเขาไม่รักก็ขาดกัน จะไม่มีน้ำตาให้กับผู้ชายหลายใจอีกต่อไป ข่าวที่ฝนแปลงโฉมแล้วแย่งแฟนเพื่อนก็กระจายไปในกลุ่มที่ทำงาน มีแต่คนด่าแต่ฝนไม่ได้ยินมีแต่ชายที่พอจะได้ยินแต่ชายก็ไม่สน ฝนน่ารวยพ่อแม่ก็บอกไม่ต้องทำงานหรอกแค่เรียนให้รู้ทันคนก็พอไม่จำเป็นจะต้องทำอะไร เงินทองกินทั้งชาติก็ไม่หมดแล้ว ทั้งชายและฝนก็ออกเที่ยวกินกันทุกเย็น เหล้าว่ายี่ห้อแพงฝนก็เลี้ยงชายตลอดฝนก็ดื่มด้วยร้องคาราโอเกะกันอย่างมีความสุข ฝนก็บอกพ่อว่า มีแฟนเป็นปลัดแต่แฟนคงจะไม่มีเงินสินสอดแพงๆมาขอหรอกแต่ว่าฝนน่ะรักเขามากพ่อก็เลยบอกจะจัดการให้ทุกอย่างเรื่องแต่งเนี่ยเพื่อความสุขของลูก เอาเงินให้ฝ่ายชายหอบมาแต่ง พ่อบอกอย่างนั้น ฝนก็ดีใจยิ่งนักก็นำเรื่องมาบอกชาย เมื่อชายรู้ว่าพ่อฝนเปิดทางให้ ชายก็ขอให้ฝนเป็นของเขาฝนก็ยอม ผ่านไป3 เดือนก็ท้องอ่อนๆ ฝนบอกกับพ่อแม่ว่าท้องพ่อก็รีบดูฤกษ์แต่งให้เร็วที่สุดพิมพ์การ์ดเชิญ ทางฝ่ายบ้านชายก็ดีใจที่จะได้สะใภ้รวย ฝนกับชายไปลองชุดแต่งงานอีกไม่เกิน2 อาทิตย์ก็จะถึงวันแต่งทั้งคู่ก็มีความสุขชายก็เอาการ์ดเชิญไปแจกเพื่อนที่ทำงานทุกคนยกเว้นติ๊ก เพื่อนบางคนก็โยนใส่ตะกร้าขยะไม่สนใจ ฝนขับรถไปโน่นมานี่บ่อยช่วงนี้ฝนก็เริ่มตก วันนี้ฝนขับรถอยู่บนถนนฝนตกหนักฝนตกหนักมากจนมองทางไม่ก็เห็นจะเห็นก็แต่แสงไฟท้ายรถ ฝนก็ค่อยๆขับอย่างระมัดระวัง แต่อยู่ๆก็มี10 ล้อพุ่งชนท้ายรถของเธออัดกับคันหน้า ฝนไม่ตายรอดอย่างปาฏิหาริย์แต่ฝนเดินไม่ได้ แท้งลูกแล้วก็ต้องตัดขาข้างหนึ่งหน้าตาเละเทะหมด พ่อแม่นี่ใจสลายเลยทีนี้ฝนก็ต้องพิการด้วย แล้วก็เป็นหญิงอัปลักษณ์ยิ่งกว่าเดิม ถึงจะมีขาเทียมแต่ฝนก็หมดโอกาสที่จะกลับมาสวยได้อีก งานแต่งก็ต้องระงับ ชายนำมาเยี่ยม 2-3 ครั้งชายก็ไม่มาอีก ฝนก็ช้ำใจนึกถึงคำสาปแช่งของติ๊ก พ่อนะโกรธชายมากที่ทิ้งฝนอาฆาตว่าจะจ้างคนไปยิงทิ้งแต่ว่าแม่บอกอย่าสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลยหันหน้าเข้าวัดกันบ้างเถอะ แม่ดึงสติพ่อให้เย็นลง ชายก็กลับมาง้อติ๊ก แต่ติ๊กบอกว่าคนที่มีจิตใจรวนเรเนี่ยติ๊กไม่มีวันคบด้วยอีกแล้ว ขอให้ออกไปจากชีวิตของเธอชั่วนิรันดร์ได้แล้ว ไอ้เข้นี่เป็นเด็กกำพร้า บ้านนายกือเอามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม เพราะว่าไม่มีลูกชาย นายกือมีลูกสาวคนเดียวชื่อเกต เกตนี่เกิดหลังจากที่เอาไอ้เข้มาเลี้ยง นายกือนี่มีเมียชื่อนางบุญมีอาชีพทำนา ซึ่งที่นาก็มีเยอะเป็นร้อยไร่ ทำเองบ้างที่เหลือก็ให้เขาเช่า ไอ้เข้เป็นคนขยันตั้งแต่เด็กเจียมเนื้อเจียมตัวไม่งอแงเรียนเก่ง แต่ว่าไอ้เข้ไม่คิดที่จะเรียนต่ออยากจะออกมาช่วยพ่อแม่ทำงานแล้วก็คอยดูแลน้องสาว พ่อแม่ก็เลยตามใจ นายกือนี่รักลูกเลี้ยงคนนี้มากถึงไอ้เข้จะรู้ว่าตัวเองเป็นเด็กเก็บมาเลี้ยงแต่ก็มีความรักพ่อแม่แล้วก็น้อง คำน้อยเนี่ยไอ้เข้ก็ไม่เคยเถียงพ่อแม่ ไอ้เข้ไปเป็นทหารเพราะจับได้ใบแดง ช่วงที่ไอ้เข้ไปเป็นทหารทุกคนก็มีแต่ความเป็นห่วงเพราะรู้ว่าไอ้เข้จะต้องลำบาก การเป็นทหารบกในความคิดของนายกือเนี่ยมันลำบากมากว่างั้น เกตก็จะแอบร้องไห้คิดถึงพี่ชายต่างสายเลือด ภายใน2 ปีนั้นนายกือก็เหนื่อยมากไม่มีไอ้เข้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง เมื่อครบ2 ปีไอ้เข้ก็กลับมา ทุกคนก็รอวันนี้ ปีนี้ก็คือปีที่นายกือกับนางวุ้นจะจัดการบวชให้ไอ้เข้ ผู้คนมาร่วมงานกันมากมายช่วยกันทำอาหารหวานข้าว ตอนเย็นก็มีการทำขวัญนาคมีแตรวงมาบรรเลงตลอดงานก็นับว่าเป็นงานใหญ่ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อชบาที่ไอ้เข้หลงรักเนี่ยมาร่วมงานด้วย เกตเนี่ยจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าชบาเท่าไหร่เพราะว่าเกตนี่หวงพี่ชาย งานก็เสร็จสรรพไปอย่างราบรื่น เกตก็จะทำกับข้าวแต่เช้ามืดจะมารอใส่บาตรให้หลวงพี่ ชบาก็เหมือนกัน เมื่อครบพรรษาไอ้เข้ก็สึกออกมา เกตก็ดีใจมากพ่อแม่ก็ดีใจต่อไปนี้ก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อก็จะได้เหนื่อยน้อยลง คืนนั้นเกตค่อยๆเปิดประตูห้องไอ้เข้เข้าไปแล้วไปกอดพี่ชายที่นอนอยู่ไอ้เข้ตกใจลุกขึ้นถามว่าเกตทำอะไรแบบนี้เกตเป็นสาวแล้วนะ ไอ้เข้ลุกขึ้นแล้วจับตัวน้องออกห่างเกตก็บอกว่าก็เกตคิดถึงพี่อยากจะนอนกอดพี่อ่ะ ไม่ได้นะเข้ามาไม่ได้นะแบบนี้เดี๋ยวพ่อแม่ไม่เห็นเข้ามันไม่ดีจะมีเรื่องมีราวพี่เป็นแค่เด็กที่พ่อแม่เก็บมาเลี้ยงนะไอ้เคบอกน้องว่าอย่างนั้น ก็เพราะว่าเราไม่ใช่พี่น้องกันนะสิเกดถึงได้รักพี่เกดรักพี่แบบแฟนน่ะเกดพูดพร้อมกับโผเข้ากอดไอ้เค ไอ้เคก็ปฏิเสธพลวันไม่ได้นะเกดจะให้พี่กินบนเรือนแล้วขี้รถหลังคาได้ไงออกไปเถอะพี่รักเกดแบบน้องนะพี่รับปากจะดูแลเกดไปตลอดทุกเวลา ไอ้เคก็พยายามบอกน้องอย่างอ่อนโยนเอามือลูบหลังอย่างปลอบโยนเชื่อพี่แต่คนดีไปนอนซะอย่าหลงผิดมารักพี่แบบอื่นเลยนะเกดก็บอกว่าความรักมันห้ามกันได้เหรอพี่ เกดห้ามใจไม่ได้หรอกทุกครั้งที่เห็นพี่คุยกับอีชบานะเกดเจ็บในใจเหลือเกินเกดบอกว่าอย่างนั้น ไอ้เคก็พยายามพูดอ้อนวอนให้เกดออกจากห้องไป มันก็หนักใจมากก็คิดหาทางออก เช้าเมื่อกินข้าวเช้าเสร็จก่อนจะออกไปนาไอ้เคก็บอกนายกือกับนางวุ้น ว่าช่วยไปขอชบาให้หน่อยได้ไหมตัวรักชอบชบา แต่งแล้วก็จะมาช่วยพ่อทำนาที่บ้านเหมือนเดิมเพราะว่าชบาก็ยากจนไม่มีที่นาเป็นของตัวเองพ่อกับแม่และชบาก็รับจ้างเขาทั่วไป นางวุ้นก็คิดหนัก บอกว่าไอ้เคเองก็เป็นลูกแม่คนหนึ่ง เองคิดดีแล้วเหรอที่จะแต่งกับคนจน แม่เสียดายเองนะไอ้เคคิดให้ดีซะก่อนแล้วค่อยตัดสินใจใหม่นางวุ้นว่าอย่างนั้นพ่อก็บอกว่าก็นั่นน่ะสิเองก็เป็นหนุ่มรูปงาม เองน่าจะได้ดีกว่านี้นะไอ้เคความจริงในใจของไอ้เคก็ไม่ได้รักชบาสักเท่าไหร่ แต่เป็นเพราะชบานี่คอยตื้อคอยแวะไปหาที่ท้องนา เอาน้ำบ้างผลไม้บ้างไปปอกให้กินตอนเที่ยงบ่อยๆก็เลยสนิทกับชบามากกว่าสาวอื่นแต่เพื่อจะตัดปัญหาเรื่องเกตไอ้เคก็ยืนยันว่าจะแต่งกับชบาให้ได้ พ่อไปขอให้ผมหน่อยเถอะครับไอ้เคก็พยายามอ้อนวอน แล้วก็บอกว่าจะขอรบกวนพ่อแม่เป็นครั้งสุดท้ายเอาละเมื่อเองจะแต่งกับชบาจริงๆพ่อก็จะไปขอให้ดูฤกษ์งามยามดีแล้วค่อยแต่ง เมื่อเกดรู้เรื่องว่าพ่อกับแม่ไปขอชบาให้ไอ้เค อีก3 เดือนจะถึงฤกษ์แต่งกัน เกดก็เริ่มซึมเศร้าข้าวปลากินไม่ลงผายผอมจนเห็นได้ชัด นายกือก็ไปเจียดยาหม้อยาบำรุงมาให้ลูกสาวสุดที่รัก นางวุ้นก็ชวนเกดไปถือศีลที่วัดเกดก็ไม่ไป นางวุ้นก็ชวนร้อยมาลัยถวายพระเกดก็ขยำดอกไม้ทิ้งสักกลางคัน นางวุ้นก็ตกใจในอาการที่ลูกเป็นข้าวปลาเคยหุงข้าวแต่เช้าก็ไม่ลุกมาหุงเช่นเคย มีแต่ไอ้เคเท่านั้นที่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้เคในปวดหัวใจยิ่งนักมีแต่ความอึดอัดใจที่เห็นน้องสาวเป็นอย่างนั้น ตัวไอ้เข้เองก็เงียบขรึมไม่มีรอยยิ้ม จนนางวุ้นออกปากว่ามันเป็นอะไรกันหมดวะดูมันเงียบเหงาไปหมด ตั้งแต่ไปขออิชบานี่รู้สึกบ้านเรามันมีแต่คนอมทุกข์นี่มันเป็นตัวซวยหรือเปล่าวะนี่นางวุ้นก็บ่นกับสามีแกคิดมากไปหรือเปล่า นางเกตมันป่วยไอ้เข้มันก็คงจะห่วงน้องมันก็เลยทำแต่งานไม่พูดไม่จา เดือนนี้เราก็ต้องไปทอดผ้าป่าเกตมันก็คงไม่ได้ไปคงจะต้องให้ไอ้เคหยุดไปนาคอยดูน้องที่บ้านนางวุ้นก็บอกว่าฉันไม่ไปก็ได้มั้งห่วงลูกมันก็ไปด้วยกันนี่แหละแค่2 วันกับ1 คืนก็ได้กลับแล้วเมื่อถึงวันที่พ่อแม่จัดรถไปทอดผ้าป่าเกตก็ต้องอยู่บ้านกับไอ้เค2 ต่อ 2เหมือนกับทุกครั้งที่พ่อแม่ไปทำบุญที่ไกลๆแต่ว่าปีนี้มันไม่เหมือนทุกปีเกตบอกให้ไอ้เคปิดประตูบ้านให้หมดทั้งหน้าต่างด้วยไอ้เคก็ถามว่าอ้าวแล้วเอ็งไม่รู้สึกร้อนแล้วเกตไอ้เคถามอย่างนั้นก็พัดก็มีจะกลัวทำไมอ่ะเคก็ไม่อยากจะขัดใจ ตอนเย็นชบาถือหม้ออวยใส่แกงมา เอามาให้มาร้องเรียกเกตกับไอ้เค แต่เกตบอกเคว่าไม่ต้องขานไม่ต้องลงไป ไอ้เคก็เลยเงียบชบาก็เลยเดินกลับไปด้วยความสงสัยว่าหายไปไหนกันหมด รองเท้าแตะก็ยังอยู่ เมื่ออยู่กันสองคนเกตก็บอกให้พี่ชายมานั่งพัดให้หน่อยอยากจะนอน ไอ้เคก็บอกให้เกตมากินข้าวก่อนค่อยนอนเดี๋ยวจะทอดไข่ให้กินว่างั้น เกตก็ยิ้มลุกขึ้นเดินตามพี่ชายเข้าครัว มื้อนี้เกตกินข้าวได้เยอะกว่าทุกวัน ไอ้เคก็ตักแกงเทโพที่แม่แกงไว้ให้ตักให้เกต พอกินข้าวเสร็จไอ้เคก็บอกให้เกตลงไปอาบน้ำ พออาบน้ำเสร็จเกตก็นุ่งกระโจมอกมานั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้งเรียกพี่ชายมาสางผมให้ไอ้เคก็ไม่กล้าขัดใจ กลิ่นแป้งร่ำที่เกตใช้นี่หอมเยือกเย็นจนหน้าขนลุก พี่เค ช่วยพาเกตไปนอนหน่อยสิ เอาเกตไม่ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนเหรอ ไม่ต้องหรอกนอนแบบนี้แหละเย็นดี เมื่อมาถึงเตียงนอนไอ้เคก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะนอนหน้าห้องเหมือนเคยนะ เกตก็ดึงมือไว้บอกให้ไอ้เคให้นอนเป็นเพื่อนบนเตียงเกตหลับแล้วค่อยออกไปไอ้เคก็ตามใจนอนหันหลังให้เกตเกตก็หันมากอดไอ้เคนั่น เลือดหนุ่มมันก็ร้อนรุ่มไอ้เคก็รู้ว่าตัวเองก็มีใจให้เกตมากกว่าชบาแล้วตอนนี้ทั้งสองคนก็เผลอตัวเผลอใจทำผิดเมื่อทุกอย่างผ่านไปทั้งคู่ก็ร้องไห้ไอ้เคก็บอกว่าพี่ก็รักเกตแต่มันเหมือนกำแพงขวางกั้นที่ต้องจำใจแยกกัน เราจะให้พ่อกับแม่รับรู้เรื่องของเราไม่ได้ เสร็จแล้วทั้งคู่ก็พลอดรักกันจนฟ้าสางทั้งคู่ตัดสินใจจะไม่พรากจากกัน ทั้งคู่ก็ลงเรือพายไปในบึงที่กักน้ำเอาไว้เสร็จแล้วก็เอาผ้าขาวม้าฉีกแล้วมัดมือคนละข้างติดกันโดดลงไปจบชีวิต เมื่อนายกือกับนางวุ้นกลับมาตอนเย็นก็เห็นว่าบ้านไม่ได้ล็อก ร้องเรียกลูกสาวและไอ้เข้ก็เงียบไปทั้งคู่ไปดูที่ห้องนอนทั้งสองก็ไม่เจอ มีแต่จดหมายที่เขียนใส่กระดาษวางไว้บนหมอนของเกต ข้อความก็บอกว่าถึงพ่อกับแม่ลูกขอโทษลูกกับพี่เข้รักกันแบบหนุ่มสาวทั่วไปแต่ลูกรู้ว่าพ่อแม่คงไม่ยอมเราสองคนจึงขอไปอยู่ด้วยกันเราทั้งสองขอกราบเท้าพ่อกับแม่ที่เราทำผิด เมื่อนายกือได้อ่านข้อความให้นางวุ้นฟังนางวุ้นก็ตกใจมาก นี่พวกมันหนีไปอยู่ไหนกันเนี่ยฮะ เอ็งรักกันก็น่าจะบอกพ่อกับแม่ตรงๆพ่อแม่ก็ไม่ได้รังเกียจก็อยากให้มันอยู่บ้านเราตลอดไปนางวุ้นก็รำพึงรำพัน ก็นั่นสิมันคงกลัวเราจะกีดกันแล้วนี่จะไปตามมันที่ไหนอะเนี่ย เงินทองก็ยังอยู่ครบ มันไปมันก็ต้องลำบากที่เราเรียกมันว่าไอ้เข้ก็เพราะว่าเห็นมันถูกทิ้งไว้ที่ริมน้ำที่เขาลือกันว่ามีจระเข้แล้วมันก็ยังรอดมาได้ เราก็รักมันมาก ทั้งคู่กระวนกระวายใจนอนไม่หลับ คิดว่าตอนเช้าจะลองปรึกษาญาติญาติแล้วค่อยออกตามหาปรากฏว่าพอตี 5มีคนมาเรียกนายกือเสียงดังสองผัวเมียรีบลุกขึ้นเปิดหน้าต่าง มีอะไรนะตะก้อน ข้าเจอศพไอ้เข้กับนางเกตลูกเองอยู่ในบึงข้าไปกู้เบ็ดพายเรือไปเจอศพมาลอยปริ่มน้ำอยู่ นางวุ้นเนี่ยถึงกับลมใส่นายกือก็ตาพร่ามัว ตะก้อนก็ช่วยไปแจ้งผู้ใหญ่และญาติชาวบ้านจำนวนมากได้ข่าวรวมทั้งชบาก็รีบไปดูศพ นายกือกับนางวุ้นหัวใจแทบแตกสลาย ไอ้เคเอ้ยเอ็งทำไมตัดสินใจแบบนี้วะ เกตเอ้ยมีอะไรทำไมไม่บอกพ่อแม่ตัดสินใจเองแบบนี้ทำไม ศพของทั้งคู่ตั้งศาลาเดียวกันแล้วก็ฝังอยู่ใกล้ๆกัน นายกือกับนางวุ้นทำใจที่จะเห็นลูกถูกเผามอดไหม้ไม่ได้ก็เลยต้องเอาไปฝัง ทุกอย่างที่เป็นของเกตก็ยังอยู่เหมือนเดิมของไอ้เข้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม บางวันนางวุ้นจะไปนอนร้องไห้อยู่บนเตียงนอนของเกตอย่างน่าเวทนา ชบาก็เป็นอีกคนที่เสียใจมากจนต้องบวชชีถือศีล นายกือก็หมดกำลังใจทำนา ให้คนอื่นเขาเช่าทำทั้งหมด แล้วก็ทำพินัยกรรมยกสมบัติให้พี่น้องแบ่งเท่าๆกัน ยามทั้งสองสิ้นลมถ้าใครดูแลก็จะยกบ้านให้ ทั้งคู่ตรอมใจอยู่ไม่กี่ปีก็ตายในเวลาไล่เลี่ยกัน เรื่องนี้ก็ขอให้เป็นข้อคิดให้หนุ่มสาวที่กำลังคิดอะไรผิดๆควรจะตัดสินใจปรึกษาผู้ใหญ่ไม่ควรคิดสั้นแล้วก็ตัดสินใจเองหาทางออกไม่ได้นี่พ่อแม่อาจจะเป็นผู้ชี้ทางที่ดีแล้วก็อภัยให้ลูกได้สำหรับเรื่องแบบนี้น่ะ ให้คนอื่นช่วยคิด มันดีกว่าคิดเองนะครับ